กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะเกมใหม่ล่าสุดเป็นแนววางแผนงานดีภาพสวยมากนะฮะนานๆทีจะมีเกมแนววางแผนแบบดีๆแบบนี้เนาะ ก่อนจะไปเล่นเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านโทอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัย แน่นอนนะแชร์ แพ็ก CM นะตามนี้เลยครับผม นะใครต้องการเติมแพ็ก CM ให้มันเก่งขึ้นนะ ฮงไคสตาร์เรียวนะฮะ ใครที่เปิดตู้ไม่พอก็ต้องเติมเพชรเปิดกระชาตัวใหม่นะก็ตามนี้เลยครับผมแล้วก็เกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายใน store ไทยมีหมดเลยนะครับผม ยังไงทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะครับผมสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะ เติมไม่เป็นเติมไม่ อะไรก็ถามแอดมินได้หมดนะครับผมแอดมินเราใจดีนะ ยังไงก็ฝากร้านเติมเกมไปด้วยไปเล่นเกมกันก่อนนะฮะ โคตรดี ใครไม่ติดภาษานะฮะเล่นได้ทุกภาษาผมบอกเลยว่าโคตรดีนะฮะ แนวแบบเนี้ย ผู้ใหญ่ชอบนะแนวแบบนี้ สมัยก่อนหาเล่นยากครับแนวแบบนี้ เนี่ยมาถึงก็เป็น cutscene นะผมไปเยี่ยงไปเยี่ยงนะ ประมาณนั้นเหล่าทวยเทพสู้กันอะไรประมาณนี้แหละนะฮะ ไม่ต้องดูเลยครับ มาถึงก็นี่เลยครับผลงานสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ผมก็เอาภาพสูงสุดเลยนะ ที่เขาเลือกมาให้เนาะ นี่ครับผม แจ่มไหมภาพคล้ายๆกับอะไรนะ ที่เป็นของเกาหลีอะตอนนั้นนะ แต่อันนี้เป็นแบบตัวละครแนวทีมจีนล้วนๆนะแต่ว่าภาพนี่ค่อนข้างจะเนียน สวยนะฮะ นี่ฮะน่าโคตรน่าสนใจนะผม เนี่ยเกมแนวนี้เหมาะกับคนที่ อยากเล่นเกมเดียวๆยาวๆเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็ภาพสวยๆเล่นคนเดียวนะฮะอันนี้อาจจะมีออนไลน์ด้วยเล่นคนเดียวแล้วก็ไป นั่งเฝ้าร้านนะฮะ ว่างๆก็จิ้มทีละด่านอะไรเงี้ย แต่ผมบอกเลยว่างานแม่งโคตรแจ่มนะฮะ ทุกท่าไม่ตาย โอ้โห <laughs> กระตุกกระตุกหน่อยนะมันเหมือนมันโหลด ไม่เสร็จ ดูท่าไม่ตายนะครับผม นี่คือเปิดโลกใหม่มิติใหม่แล้วเนี่ยแล้วก็เดินเดินต่อได้อีก turn หนึ่งแล้วก็ไปตบนะฮะ ไอตัวนี้แม่งแจ่มจัด เฮ้ยใครมาตบเราวะ เดี๋ยว รอตัวดาบก่อนนะฮะ โอ้โห ผมว่าน่าจะทำเป็น turn-based ไปเลยนะแล้วก็เนาะภาพสวยๆ skill แบบนี้แม่งโอ้โห แจ่ม <laughs> งดงามตระการตาเลยฮะ นี่ครับใช้ท่าคู่นะครับ ใส่เราไปเยี่ยงนะฮะ โอ้โห โหดจัด อันนี้ก็ cutscene เนาะ ทำดีมากครับ มีทั้ง cutscene ดูครับ มีทุกอย่างเนี่ยดู artwork เอาละครับ ภาพตัดมาที่ กองไฟของเหล่าชุมนุมนะฮะ โอ้นี่น่าจะเป็นพระเอกแน่นอนฮะ หล่อเฟี้ยวในหมู่บ้านเลย จัดไป น่าจะมีคนมาขอร้องเรานะฮะ อ๋อ มีคนมาแจมหมู่บ้านเราอะ อย่างนี้เรายอมไม่ได้ครับ อันนี้อะไรไม่รู้นะฮะ ต้องไปแปลเอานะฮะ <laughs> ตำแหน่งการยืนนะผม ศัตรู อันนี้ฟันธรรมดา โอ้โห <laughs> พระเอก โอ้โห พระเอกกากจังวะ ตะกี้ดู skill คนอื่นเขาแม่งโคตรอลังการเนี่ย เดี๋ยวของเราจะมีอะไรลูกเล่นอะไรหรือเปล่านะฮะ นี่ฮะน้องหัวเขียวบอกว่าดูลูกไฟนะฮะแล้วก็ใช้ลูกไฟตาม skill นะครับผม อ้าว จิ้มไปนะฮะให้โดน เกมนี้ดีนะครับผมว่าถ้าใช้ skill แล้วจะสามารถดูได้ว่า เลือดลดไหมนะครับผมเท่าไหร่ฮะ โอ้โหเก่งจัดนะฮะ <laughs> ทีหลังต้องมาเยอะๆนะครับเพราะไอ้เก่งเนี่ยมาสองคนนี้ไม่ไหวนะเพจแม่ง ฟาดเรียบนะฮะ ใครโหลดเข้า BlueStacks แรกๆไม่ได้นะให้ออกเข้าใหม่นะ ลบออกลงใหม่เหมือนผมอะลง2รอบถึงจะเล่นได้นะ ส่วนมือถือไม่น่าจะมีปัญหา มือถือก็ ไฟล์ APK มาด้วยนะฮะ ถ้าไม่ติดแอปมันก็แตกไฟล์ไม่ได้นะ ว้าวเนี่ยบรรยากาศดูดิ ไอ้เหี้ยรายละเอียด มีกบด้วย ต้นไม้โอ้ฉากธรรมชาติ ไอ้หญ้าดอกที่เหมือนฮอทดอกกลมๆสีส้มนี่จำได้เลย คิดถึงเด็กเลยตอนนั้น ไปหาปลานะครับผมแต่ก่อน <laughs> โอ้ฉากสวยครับ งานดีนะฮะใครไม่ติดภาษานะฮะงานดีมากนะฮะเล่นเพลินๆเลย เรามีมือถือ2เครื่องก็แปลได้เลยไม่ก็ใช้แท็บ Translate Google นะฮะแปลเอา ถ้ามือถือเครื่องเดียวอะเนาะ แท็บ Translate นะฮะ โหลดใน Google นะฮะ พอกดปุ๊บมันจะแปลนะทั้งหน้าจอเลยนะผม ก็ได้น้องคนนี้มาน่าจะเป็นตัวฮิวด้วยซ้ำไปแล้วก็ นะครับให้กิน อันนี้ครับผมเขาเรียกอะไรนะ EXP นะครับตามเลเวลนะของเรา ก็จะมีข้อมูลนะรายละเอียดต่างๆนะผมอันนี้ก็ยังไม่เปิดสกง skill นะเยอะแยะมากมายนะ ก็เล่นไม่ยากนะภาพไม่โคตรสวยเลยวะ งานดีๆแบบนี้ไม่เข้าไทยวะ เอาครับใส่ชื่อไป โอเคเรียบร้อยนะฮะ เพราะเกมจีนมันไม่ให้ใส่ตัว E ไม่รู้เป็นไรนะผม <laughs> กลายเป็น M2 กามเลย นี่ตัวนี้สวยอยากโอ้โหเท่จัดว่ะตัวนี้ เอาละครับเรามาเจอหมูไฮยีน่าครับกับหมูป่าเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมีออโต้นะเห็นดูตัวนี้แล้ว แพ้ชนะท่าข้างบนเลยนะแสงมืด ส้มแดงน้ำไอ้ส้มนี่ก็เหมือนดินนั่นแหละครับดินไฟน้ำนะประมาณนั้น เขาบอกให้ดูธาตุนะเราไม่ต้องดูฮะใส่อย่างเดียว <coughs> พี่ไม่แจ๊บไม่จ๊าบเลยว่ะ เราเดินหนีศัตรูนะมันประมาณว่าให้เดินหนีศัตรูไอตัวผู้หญิงอะ อันนี้ก็มาช่วย ให้ดูตำแหน่งอย่างเงี้ย คนนี้ต้องหนีไปทางที่ปลอดภัยนะฮะ สลับตำแหน่งกันได้ จ้าบเลย <laughs> สลับตำแหน่งกันได้ด้วยนะครับผมแม่งโคตรมีประโยชน์นะ เขาน่าจะมีอะไรแถมบ้างนะ นี่เขายังมันยังสอนอยู่อะเนาะเดี๋ยวรอดูก่อนนะฮะ มีอะไรแถมเปล่าวะ กดตรงนี้ครับผม ไปด่านต่อไป เจออีกแล้วนะครับฝูงไฮยีน่านะฮะ ตอนนี้เราก็ น่าจะปล่อยแล้วหรือเปล่า มีจิ้งจอกเก้าหางมาช่วยด้วยเนาะ นี่สลับตำแหน่งฟึบฟึบนะฮะ จิ้งจอกเก้าหางใช้อ้าวใช้ไม่ได้อีก อ้าวมาทำไมวะเนี่ย อันนี้ตีธรรมดาครับผม ใช้ skill อ๋อ heal บริเวณ อันนี้เป็นตัว heal บริเวณรอบๆนะฮะรัศมี <coughs> ลื่นมากเลยนะฮะลื่นมาก เอาละฮะเลิกสอนหรือยัง ตอนนี้สกง skill พระเอกอันนี้ ulti ใหญ่แล้วนะฮะ นี่โคตรเท่นะฮะ นอนเป่าไม้ไผ่ เสียเวลาจัด แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ ตีต่อได้เว้ย หมด turn นะ จิ้งจอกใช้ นี่คาถาน้ำแข็งเก้าหาง เปียงเปียงเนี่ยเรียบร้อย โคตรเท่เล่นโคตรมันเนี่ยเอาไปเล่นกันนะครับผมแม่งสนุกมากเนี่ย iOS ไม่มีครับอดเช่นเดิมเนี่ย ตามระเบียบ เล่นแล้วติดลมแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคลิปแม่งจะยาวเกินไปด้วยนะก็ ให้ติดลมก็ไปเปิด เอาเองแล้วกันนะเดี๋ยวว่าคงจะมีกระชงกระชาแหละครับผม ถ้าเล่นแล้วมันจะติดลมอย่างเงี้ยนะฮะ งานมันดีไง ใครเล่นจริงจังก็แปลรายละเอียดเนี่ยจะได้รู้ว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คือ skill อะไรบ้างนะ ประมาณนั้น แต่ว่าเกมทั่วๆไปก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะอันนี้ก็ไม่น่าจะยาก โหดีกว่าเกมนั้นเยอะอะ แต่ว่าเป็นเพียงแค่ภาษาจีนแค่นั้นเอง อันนี้มีกลมๆเนี่ยอะไรวะเนี่ย โหจิ้งจอกตะกี้ยังเก่งอยู่เลยนอนซะแล้ว อันนี้มันให้ไปช่วยจิ้งจอกเนาะแต่ว่าไอ้กลมๆนี่คืออะไรไม่รู้นะต้องลองตีดู นี่เหมือนเขาจะบอกว่าให้ตี อันนี้ก็ต้องตี อ้าวไม่ได้ตีนี่หว่าเราเหยียบไปเลยตะกี้ เดี๋ยวต้องไปหาวิธีปิด cutscene กันเอาเองนะครับเพราะว่า <laughs> ช้านะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยคลิปมันจะยาวเกินไปเนี่ยก็ฝากร้านเติมเกมด้วยแล้วก็ ฝากร้านเติมเกม top up ด้วยนะฮะแล้วก็นี่ครับมี auto ข้างล่างเนาะแล้วก็ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม